ສະບາຍດີອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງໝົດທຸກຄົນເນາະ ມาเจอกันอีกแล้วเนาะในซ่องมีเปียสาวอาคาผู้ดอยเนาะ เปียก็อยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้เปียจิมาเก็บมะเพ็ดเนาะทุกคน เพราะว่ามะเพ็ดสุกหมดแล้วเนาะทุกคน แต่ก็เบิ่งแนวนี้มันบ่เห็นเนาะทุกคน เพราะว่า มะเพ็ดนี่เป็นมากหลายเนาะทุกคน ก็เลยว่าหล่นจังซี่หมดเนาะทุกคน เบิ่งเนาะทุกคน ล่นแนวนี้เนาะ แต่ก็อยู่ก็มันสุกหมดแล้วเนาะทุกคน สุกหมดแล้วเนาะ แต่ก็เฮาเบิ่งอยู่เทิงมันบ่เห็นเนาะ มันมะเพ็ดเป็นม่านหลายเนาะทุกคน ก็เลยว่าต้นมันบ่แพ้เนาะ ต้นมันน้อยเนาะทุกคนเนาะ มะเพ็ดสุกหมดเนาะ มะเพ็ดโคตรใหญ่เลยทุกคนเนาะ โคตรใหญ่โคตรแดงเลยทุกคน มะเพ็ดก็มีหลายชนิดเนาะทุกคน ตัวนี้ชนิดจะยาวเนาะ แล้วก็มีชนิดจะสั้นอีกเนาะทุกคน อยู่เทิงพู้นเนาะทุกคน เดี๋ยวไปฮอดแล้วเก็บไปฮอดแล้วเดี๋ยวเปียจิพาทุกคนเบิ่งเนาะทุกคน ที่เปียมาเก็บมะเพ็ดตัวนี้เปียจีไว้กินในระยะยาวเนาะ ก็คือจิตากแห้งเนาะทุกคน จิตากแห้งไว้ปีหนึ่งสองปีก็ได้เนาะทุกคน ตัดแห้งๆแล้วก็มัดใส่เป่าเนาะ มัดใส่เป่าแล้วก็เอาไว้บอนที่มีขวัญไฟ ก็คือเฮาดังไฟอยู่ลมแล้วก็ใส่อยู่เทิงไว้เนาะ เพื่อบ่ให้มันเหนียวเนาะ คันว่าอ่าถูกฝนอีหยังซี้มันก็ อ่าจิเน่าเนาะ ก็เลยว่ากินระยะยาวบ่ได้ทุกคน ทุกคนเนาะ อันนี้มะเพ็ด จะสั้นเนาะ แล้วก็จะยาวเนาะ อ่า เมื่อกี้หั้นจะยาวเนาะ บ่ค่อยยาวเนาะ ตัวนี้มันชนิดหนึ่งเนาะ เปียมักที่สุดเลย กินมะเพ็ดดิบเนาะ มัน มันใหญ่เนาะ เฮาเก็บน้อยหนึ่งก็คือว่าได้หลายเนาะทุกคน ถ้าผู้ใดใจดีก็ ช่วยซื้อก็ได้เนาะ ช่วยซื้อก็ได้เนาะ คันว่าอยู่มอก็จิส่งให้เด้อทุกคนเนาะ เพราะว่าจิกินก็อาทิตย์หนึ่งมาเก็บเทื่อหนึ่งเนาะทุกคน มันก็ได้หลาย ได้หลายเติบเนาะ มาเก็บเทื่อหนึ่งก็ได้ประมาณเป่าหนึ่งเนาะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงนกบ่เนาะ มีนกเนาะทุกคน นกแบบนี้ใหญ่เนาะทุกคน ทุกคนเนาะ มะเขือคน โอ้ เป็นมากหลายเลยเนาะ ทุกคนเห็นบ่เนาะ มากมันติดอยู่ดินหมดเลย สุกหมดเนาะ กินบ่ทันเนาะทุกคน ปนมาเผ็ดเลยทุกคน ทุกคนเนาะมะเผ็ดตัวนี้บ่ได้ใส่หยังจักอย่างเนาะฝุ่นไม่หยังก็บ่ได้ใส่เนาะอันนี้ปลูกตามธรรมชาติเลยทุกคน แต่มันเป็นมากไหลแห้งเนาะทุกคน กกมันจีบ่แพ้เนาะทุกคนเป็นมากพอดไหลเลยเนาะกกมันก็บ่ค่อยใหญ่เนาะน้อยๆซื่อๆเนาะทุกคน แล้วก็ออกอยู่อ่ะนะออกงาอยู่พี่อีกแล้วก็เป็นมากอีกเนาะทุกคนเป็นหลายเติบเลย อ่าคันว่าผู้ใดได้กินมะเผ็ดตัวนี้เนาะก็ถูกใจแน่นอนเนาะทุกคนรับรองว่าแซ่บเนาะทุกคน <laughs> เผ็ดเนาะทุกคนคันว่าสนใจก็สั่งได้เด้อสำหรับผู้อยู่มอเนาะทุกคนจิส่งให้เลยเนาะ ราคาก็เป็นกันเองเนาะทุกคน ราคาก็จะบ่แพงเนาะทุกคน คันว่าสนใจก็สั่งได้เนาะ เพราะว่ามะเผ็ดตัวนี้สุกตลอดเวลาเนาะฮอดส่วนนี้เราก็จะได้มาเก็บอาทิตย์หนึ่งละครั้งเนาะ โอ้โคตรหลายเลยมะเผ็ดนี่ ทุกคนเนาะเปียจีเลือกเก็บเอาแต่หน่วยแดงๆเนาะ เพราะว่าจีเก็บ กาโต โตจีแก่เนาะโตที่เขียวอยู่จีเก็บก็บ่ทันเนาะ ก็เลยว่าจีเก็บแต่หน่วยแดงเอาเนาะ มันล่มเนาะทุกคนคันสุกแล้วก็เฮาบ่ทันเก็บก็หล่นหมดเนาะ ที่เปียมาแต่เช้าๆในมื้อนี้เนาะก็เพื่ออยากพาทุกคนได้เห็นได้ชมบรรยากาศแต่เช้าๆเนาะเพราะว่าอ่าตอนนี้เนาะยังบ่มีแดดเนาะอากาศเย็นแล้วก็ อ่ามีหมอกเนาะทุกคนคือแต่ฝนตกน้อยนึงเนาะแต่ก็บ่แม่นฝนเด้อทุกคนเนาะมันมีหมอกเนาะ แล้วก็ตอนเช้านี้มันก็สงบสงเงียมสุดๆเลยเนาะทุกคนมีแต่ว่าได้ยินเสียงนกเนาะเสียงฮอกเนาะอยู่ไกลๆอยู่ภูฟ้านั้นเนาะทุกคนแต่บ่อ่า บ่ฮู้ว่าทุกคนสิได้ยินหรือบ่เนาะเพราะว่าอยู่กองแดเนาะทุกคน อ้าวบ่เข้าเต ทุกคนเนาะได้หลายเติบเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ได้ไปทอล์กใส่ YouTube อีกเทื่อหนึ่งเนาะ เป็น เป็นสองกระตาตัวนี้เนาะได้มื้อนี้เนาะทุกคน ตอนนี้ก็เก็บแล้วแล้วเนาะบัดนี้โตหน่วยแดงบ่เห็นแล้วเนาะทุกคน ก็เลยว่าตอนนี้ก็จะได้ไปขึ้นไป YouTube เนาะเจอกัน YouTube เด้อทุกคนฟ้าวไปใส่เทื่อเนาะเดี๋ยวเปียสิให้เบิ่งว่าได้เท่าใดเนาะทั้งหมดเนาะทุกคน กัน YouTube นะจ๊ะทุกคน
โอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอด YouTube แล้วเนาะทุกคน โคตรเมื่อยเลยเนาะได้ขึ้นภู นี่ทุกคนเนาะเก็บมาเผ็ดมือนี่เนาะ ได้ซ้ำนี่เด้อทุกคนเนาะ อันนี้ก็กล้วยหนึ่งเนาะมาทอกไว้เมื่อกี้เนาะทุกคน ฮ้อนเนาะ ยำอีเทือหนึ่งเนาะทุกคน คันว่าผู้ใด อ่าสนใจมะเพ็ดเปียเนาะอ่ามะเพ็ดดิบก็ได้เนาะมะเพ็ดแห้งก็ดีเนาะมีขายเด้อทุกคนเนาะคันว่าเอาหลายก็มี ของแถมเนาะทุกคนบ่แม่นอย่างอื่นเนาะแถมมะเพ็ดให้เนาะทุกคนแต่สำหรับผู้ต้องการอยากกินมะเพ็ดดิบเนาะสีเขียวบอก็สั่งได้เด้อน้องเปียมีให้ทุกแบบเนาะทุกคน <laughs> สุดท้ายก็คือขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เปียแดเนาะเพื่อให้กำลังใจเปียในการให้คลิปต่อไปเนาะทุกคนขอบใจหลายๆเด้อทุกคนเนาะที่ติดตามเปียมาตลอดเนาะเจอกันในคลิปต่อไปเนาะทุกคนบ๊ายบาย